สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ เวฟ 110i ตัวเก่านะครับ 110i ตัวเก่า สตาร์ทติดแต่บิดไม่ขึ้นนะครับ สตาร์ทติดแต่บิดไม่ขึ้นนะครับ เวฟ 110i ตัวเก่า นี่ผมรื้อดูปั๊มยังไม่ได้รื้อนะครับ ยังไม่เช็ค ลองสตาร์ทดูก่อนครับ ตามที่ลูกค้าบอกครับ บิดไม่ออก สตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดยากเลยครับ วูบนะครับ บิดวูบ จะดับท่าเดียวครับ ครับผม เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูอาการก่อนนะครับ ครับผม ครับผม อันดับแรกก็จะมาเช็คดูแรงดันปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ สงสัยน่าจะ มากับรถเลยแหละครับ ดูจากสภาพ เช็คดูแรงดันนะครับ
ยาหม่องจอมทองและก็ยาตรากระเบนเหน็บทั้งสามอย่างถ้าท่านซื้อไปนี่ผู้ใหญ่ได้ใช้พระก็ได้ใช้ได้ฉันแน่นอนลองดูครับแล้วท่านจะได้รับพรอย่างไรอันนี้ผมมั่นใจครับไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับผม
ใช่ค่ะส่วนคุณสุภาพสตรีนะคะก็เป็นสาวจอมใจกันได้เลยเรื่องปัญหาระบบไม่ปกติเรื่องของคุณแม่บ้านนะคะเสริมเสน่ห์ในวงการเพิ่มเติมความกระฉับกระฉับกระเฉงกันเรื่องของปัญหาระดูขาวปัญหากลิ่นไม่พึงประสงค์รวมถึงคุณสุภาพสตรีได้ค่ะเป็นสาวจอมใจกันได้ค่ะนะคะหรือว่าเป็นอย่างไรยิ่งกินยิ่งยิ่งกินยิ่งยิ่งกินยิ่งกับยาว่านชักมดลูกจอมใจนะคะ
เช็คดูแรงดันปั๊มก่อนนะครับ อันดับแรก
ครับผมและถ้าท่านท้องผูกขึ้นมาเมื่อไหร่ให้รีบซื้อยาถ่าย1 2 3 นะครับเป็นยาถ่ายนะครับ1เม็ดก่อนนอนถ้าธาตุหนัก2-3
ครับผมแรงดันครับ
เม็ดก็ได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยความเคารพนะครับสำหรับยาถ่าย1 2 3 ถ้าใช้ดูแล้วอย่าลืมครับช่วยบอกกันต่อๆไปด้วยนะครับอันนี้
แรงดันโอเคนะครับแรงดันปั๊มโอเคนะครับ โอเคนะครับ
ก็มั่นใจครับว่าไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับผม
ค่ะแล้วก็เรื่องของชุดที่ทาป้าเองค่ะช่วงนี้ฝนตกตกน้ำท่วมท่วมขังขัง
ไปลองเช็คดู อาการอื่นอย่างอื่นก่อนนะครับ ว่า
ลุยน้ำกันอยู่ตลอดก็อย่าลืมกันนะคะน้ำกัดมือกัดเท้า
สาเหตุหน้ามาจาก เกิดจากอะไรนะครับครับผม
ใช้ได้เลยมีติดบ้านไว้เป็นสมุน
ครับ หลังจากที่ตรวจเช็คดูแล้วเรามาจับดูโค้ดนะครับ ว่ารถคันนี้มันมีติดโค้ดหรือเปล่าครับ ติดโค้ดหรือเปล่านะครับ ติดสายครับ เช็คดูว่ารถติดโค้ดหรือเปล่าครับ โอเคครับ โอ้มืด ครับผม เปิดกุญแจดูนะครับว่ารถคันนี้ติดโค้ดหรือเปล่า นะครับ ติดโค้ดนะครับรถคันนี้ติดโค้ดอยู่ครับ21ครับ ครับผมนี่ครับ เช็คดูโค้ดแล้วรถปรากฏว่ารถติดโค้ดนะครับ21ตัวตรวจจับออกซิเจน มีปัญหานะครับลองแก้ไขก่อนนะครับ แก้ไขก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาดูคลิปอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ